โปแลนด์เปิดตัว เอฟ สามสิบห้า เอ ลำแรก อัปเกรดระบบป้องกันประเทศชุดใหญ่ ปัจจุบันสงครามความขัดแย้งรัสเซียยูเครนทำให้ประเทศสมาชิกนาโตเพิ่มการนำเข้าอาวุธจากสหรัฐเป็นจำนวนมาก และทำต่อเนื่องกันมาหลายปี โดยเฉพาะโปแลนด์ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา มีการจัดซื้ออาวุธจำนวนมาก โดยเน้นหนักไปที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศเป็นพิเศษ ล่าสุดมีการจัดพิธีเปิดตัว เอฟ สามสิบห้า ลำแรก ที่เพิ่งออกจากสายการผลิตหมาดๆตามที่ได้สั่งซื้อไว้เมื่อ ห้า ปีก่อน เอฟ สามสิบห้า เอ ฝูงใหม่ของโปแลนด์จัดซื้อไปตั้งแต่ สิบเอ็ด กันยายน ปี หกสอง จำนวน สามสิบสอง ลำ มูลค่ารวม หกพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสาม ล้านเหรียญสหรัฐต่อลำ เดิมกองทัพอากาศโปแลนด์มีเครื่องบินขับไล่แบบ ซู ยี่สิบสอง และ มิก ยี่สิบเก้า รวมถึง เอฟ สิบหก ของสหรัฐที่เพิ่งเข้าประจำการเมื่อตอนปี สี่ห้า และล่าสุดเมื่อ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา Lockheed Martin ผู้ผลิตเครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า ก็จัดพิธีเปิดตัว เอฟ สามสิบห้า เอ ลำแรกของโปแลนด์ที่เพิ่งประกอบเสร็จหมาดๆ เตรียมทำการส่งมอบให้กับกองทัพอากาศโปแลนด์ในช่วงเดือนธันวาคมต่อไปครับ โปแลนด์มีความตื่นตัวอย่างมาก เพราะตำแหน่งที่ตั้งของประเทศอยู่ใกล้กับรัสเซีย โชคดีที่มียูเครนกั้นกลางเอาไว้ ทำให้พอมีเวลาในการปรับปรุงระบบป้องกันประเทศให้มีความพร้อมสูงสุด โดยในช่วงระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมา กองทัพโปแลนด์มีการลงทุนอัดงบประมาณจัดซื้ออาวุธชนิดที่เป็นการเปลี่ยนถ่ายอาวุธยุทโธปกรณ์จากอดีตสหภาพโซเวียตเปลี่ยนมาใช้ของสหรัฐแทน เฉลี่ยแล้วเป็นเงินงบประมาณคิดเป็นเงินไทย สามแสนล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวครับ ทีนี้เรามาดูครับว่าโปแลนด์ซื้ออะไรไปบ้างตลอด ห้า ปีมานี้ นอกจากฝูงบิน เอฟ สามสิบห้า แล้วก็ซื้อขีปนาวุธจาเวลิน มูลค่า หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ รถถังหลัก เอ็ม วัน เอ ทู เอส อี พี วี สาม มูลค่า หกพัน ล้านเหรียญ รถถังหลัก เอ็ม วัน เอ วัน Abrams เพิ่มเติม มูลค่า สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ระบบยิงจรวดไฮมา มูลค่า หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญ ขีปนาวุธ Hellfire มูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ กระเป๋าชี้เป้า Sniper Pod เอ เอ็น เอ เอ คิว สามสิบสาม มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านเหรียญ เฮลิคอปเตอร์โจมตี เอ เอช หกสิบสี่ อี Apache มูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเหรียญ ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยกลาง เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ซี แปด มูลค่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ล้านเหรียญ และ เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ Block ทู Sidewinder มูลค่า สองร้อยสิบเก้า ล้านเหรียญ ขีปนาวุธอากาศสู่พื้น เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด บี สอง มูลค่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญ และล่าสุดทำการซื้อขีปนาวุธต่อต้านการแพร่คลื่นพิสัยไกล เอ เอ อาร์ จี เอ็ม อี อาร์ มูลค่า หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญครับ ที่พูดมาทั้งหมดเป็นเพียงระบบอาวุธยุทโธปกรณ์เท่านั้นนะครับ ยังไม่รวมระบบสนับสนุนที่ต้องลงทุนใหม่หมดเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐาน ระบบเรดาร์ รวมถึงระบบฝึกอบรมต่างๆอีกด้วย โปแลนด์อัปเกรดระบบป้องกันประเทศชุดใหญ่แบบนี้ มีความพร้อมรบสูงสุด หากสงครามขยายลุกลาม คาดว่าอาวุธที่ซื้อมา คงจะได้ใช้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุด ต่างจากยูเครนที่ไม่ได้มีความพร้อมเลย อาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีก็มาจากของเก่าโซเวียต ที่ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นรัสเซีย พอจะเปลี่ยนระบบอาวุธมันก็ยาก ต้องใช้เวลา ทำให้เกิดอาการ รบไปหาอาวุธไป แต่สุดท้ายสงครามความขัดแย้งที่เกิดขึ้น พอจะมองออกไหมครับว่า ใครได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ